ใจให้ไอดินถิ่นบ้านบ้านในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อๆ ไปจ้า เพื่อบ่ให้พลาดว่าคลิปหน้าไอดินถิ่นบ้านบ้านสิมีเมนูใดมาพาเฮ็ด มานำเสนอจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เนาะ จะมาหมกหม้อหัวปลีใส่ปลาดอลลี่จ้า ผู้ใดยังบ่เคยกินลองเบิ่งได้เด้อจ้า หมกหม้อหัวปลีใส่ปลาดอลรี่ ส่วนหัวปลีวิธีการเฮ็ดจั่งใด บ่ให้มันแหล่ บ่ให้มันดำกะ เดี๋ยวจะลงคลิปไว้ให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ว่าเฮ็ดวิธีการจั่งใด อันนี้แช่น้ำมะขามเปียก แช่ได้เบิดจ้า น้ำมะกรูด น้ำมะนาว น้ำส้มสายชูได้หมดจ้า แต่ว่าอันนี้มื้อนี้แช่น้ำมะขามเปียกจ้า กะสามารถเฮ็ดเบิ่งคลิปแล้วกะเฮ็ดตามได้เนาะจ้าเนาะ อันนี้มื้อนี้เมนูมื้อนี้กะในระหว่างที่ตั้งหม้อ อันนี้เป็นหัวปลีที่หั่นแช่ไว้แล้ว ตั้งหม้อรอหม้อเดือดเนาะจ้าเนาะ วันนี้จะใส่ปลาดอลลี่จ้า ดอลลี่ฟรีซไว้ แช่แข็งไว้ รอหม้อเดือดจักคราวเนาะจ้าเนาะ จ้า พอหม้อเฮาเดือด หัวปลีเฮายุบแล้วกะ เฮาก็จะใส่เครื่องลงไปเนาะจ้าเนาะ ปรุงเครื่องลงไป อันนี้จะใส่เป็นใบมะกรูดจ้า ใบมะกรูด เพื่อบ่ให้มันมีกลิ่นคาวเนาะ ใบมะกรูดที่เป็นสีนี้อย่าดราม่าเด้อจ้า เป็นใบมะกรูดแช่ช่องฟรีซไว้จ้า เป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งจ้า ถ้าผู้ใดซื้อมาในปริมาณหลายๆ นี่ สามารถที่จะเก็บไว้แบบนี้ได้จ้า ไว้ประกอบอาหารในรอบต่อๆ ไปได้จ้า แล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้คือกันจ้า หั่นแล้วก็แพ็คใส่ถุงแช่ช่องฟรีซไว้ได้เลยจ้า ใส่ตะไคร้ลงไป ใบมะกรูดลงไปจ้า บางคนก็โขลกเนาะจ้า โขลกรวมกันกับพริก ก็แล้วแต่คนมักคนสะดวกเนาะจ้า ถ้าผู้ใดอยู่อพาร์ตเมนต์คอนโดก็บ่สามารถโขลกได้เนาะ หรือว่าบ่มีเครื่องปั่นจ้า ก็ใช้วิธีหั่นลงไปได้จ้า หัวปลีเฮา ปลาดอลลี่เฮาบ่โดนจ้า แป๊บเดียวก็สุก แล้วก็ใส่พริก พริกที่เฮาโขลกไว้แล้วลงไปจ้า ความเผ็ดเอาตามมักเลย ปรุงเครื่องจ้า เพราะว่าหัวปลีเฮายุบแล้ว ปลาดอลรี่ใส่ลงไปแป๊บเดียวก็สุก เฮาถ้าใส่ตอนท้ายจ้า ปลาดอลรี่ นี่ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาร้าลงไป ใส่เกลือสักหน่อยหนึ่ง จะได้กลมกล่อม น้ำปลาหน่อยหนึ่งเด้อจ้า บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าเฮามีเกลือกับน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าอยู่แล้วจ้า แล้วก็ผงปรุงรสใส่ไปสัก 1 ช้อนชาพูนๆ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คนๆๆ ให้เข้ากันเนาะ สังเกตน้ำหัวปลีเฮาก็จะออกมา ค่ะ พอหัวปลีเฮาสุก เฮาปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะใส่ปลาดอลรี่ ใส่ลงไปเลยจ้า บ่ต้องเอาไปละลายน้ำแข็งให้มัน ใส่ลงไปทั้งที่แข็งๆ ได้เลยจ้า บ่คนเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าปลาดอลรี่นี่มันเป็นอิหยังที่แบบเละง่ายจ้า เน็กเน็กเน็กลงไปให้มันโดนความร้อน หมกหม้อ ขนาดว่าจะบ่ใส่น้ำหลายจ้า น้ำหัวปลีมันออกก็ยังหลายคือเก่า แล้วเราก็จะใส่ใบผักอีตู่ ใบแมงลักลงไปจ้า ใส่ลงไปให้มันมีความหอม ยอดบ่สวยปานใดจ้า ยอดบ่งามปานใด มันโดนฝน แล้วก็เอามาแช่ตู้เย็นไว้จ้า มันก็เลยเป็นอยากไอ้นี่จักหน่อย แช่ตู้เย็นแล้วมันโดนความแข็ง โดนน้ำแข็งแม่จ้า ตู้เย็นเย็นจัด นี่เฮาก็จะถ่าจักคราวเนาะจ้าเนาะ ให้ปลามันสุกเข้าเนื้อจักคราวจ้า ปิดฝาหม้อไว้ให้มันระอุ บ่ปิดแบบสนิทจ้า ปิดให้มันมีอายออกเนาะ ค่ะ แล้วบัดนี้เฮาก็จะมากลับปลาสักหน่อยหนึ่งเนาะ บางคนก็บ่กลับจ้า บางคนก็เอาแบบนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวปลามันจะเละ นี่เฮาจะกลับมันลงให้มันโดนความร้อนหน่อยหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ปลาดอลลี่นี่สุกง่ายจ้า แป๊บเดียวก็สุก คือจั่งเฮาเอาไปใส่ไอ้สุกี้ ใส่หมูกระทะนี่ล่ะจ้า แป๊บเดียวเฮาเอาลงต้มแป๊บเดียวมันก็สุกละจ้า ปลาดอลลี่ เฮ็ดบ่โดนจ้า ถ้าผู้ใดอยากกินลองเบิ่งได้เด้อจ้า เมนูนี้ เฮ็ดง่ายๆ เดี๋ยวจะชิมรสชาติเบิ่งเนาะจ้าเนาะ สุกแล้วล่ะ พอดีเลยจ้า นัวนัว บ่ต้องเติมหยังเลยจ้า ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูหมกหม้อปลาดอลลี่เนาะจ้า ใส่หัวปลี หมกหม้อหัวปลีใส่ปลาดอลลี่จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ถ้าผู้ใดอยากกินลองเบิ่งได้เด้อจ้า เมนูง่ายๆ เฮ็ดอาหารบ่มีสูตรตายโตจ้า เฮ็ดง่ายและก็รับรองแซ่บแน่นอนจ้า เฮ็ดกินเองปลอดภัยสะอาดแน่นอนจ้า สำหรับคลิปนี้กะคือเก่าเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับไอดินถิ่นบ้านๆ จ้า เป็นกำลังใจให้ไอดินถิ่นบ้านๆ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ เพื่อบ่ให้พลาดในคลิปต่อๆ ไปจ้า เพื่อบ่ให้พลาดว่าคลิปหน้าไอดินถิ่นบ้านๆ สิมีเมนูใดมาพาเฮ็ด มานำเสนอจ้า